สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ล่าสุดมีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่งได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กโดยมีใจความว่า อ่ะอ่ะว่าไงจ๊ะ รู้ข่าวว่าขายไม่ได้มาตั้งหลายวันแล้วเหรอ ฮ่าฮ่า เอ หรือว่าองค์นาคาท่านจะพิโรธวะมึง กูได้เข้าไปฟังยูทูบเบอร์บ่นขายไม่ออก อาจจะเพราะช่วงนี้โควิดหรืออาจจะช่วงหวยออก ปาดโถ ยอมรับความจริงเหอะ ว่าช่วงนี้เครดิตตกต่ำ ต่ำตมอ่ะ พวกมึงเคยกูละครสั้นกันเปล่าวะ เรื่องฟ้ามีตาน่ะ ฮ่าฮ่า คล้ายๆกันเลย เอาตรงๆนะ มึงคงจะมีคนตาสว่างกันแล้ว และคงจะเห็นธาตุแท้กันแล้ว เพราะคนสมัยนี้ฉลาดมากพอจะดูออกกันหรอก เอ๊ะเอ๊ะ อย่าสั่งยูทูบเบอร์ลบคลิปที่บ่นๆเรื่องกาแฟขายไม่ออกนะ จะให้ลงแต่ด้านดีตลอด สร้างภาพตลอดไหมอ่ะ กลัวคนจะรู้กำพืชเหรอ เอ๊ะ หรือสันดานดีนะ กูขอแนะนำให้รีบๆ เปลี่ยนพรีเซนเตอร์ด่วน เพราะถ้าขืนเอาคนที่ไม่รักษาคำพูด หรือสัจจะมาเป็น กูว่าแม่งเจ๊งชัวร์ กูต้องแอบแอบก่อนเด้ มันจะด่ากู ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า กูช่วยด่าไม่ต้องแอบกูนี่เปิดหน้าชนเลยนะ เพจดังก็ตอบกลับว่าแบบนี้ต้องแก้ผ้ารำถวาย ขายอาจจะดีขึ้น ไม่งั้นงูน้ำอาจจะพิโรธ เอ๊ะ งูน้ำหรือสิงโตตุดจีนดีวะ เฮ้อเครียด คำเตือนอย่ามาโลกสวยนะในเพจกูน่ะ ไม่งั้นกูจะเผาต่อมึงนะ เอาไม้เสียบต่อแล้วเผาประจานนะฮ่าฮ่า คนถัดไปบอกว่ากำลังจะวิ่งเลย มึงเบรกซะหัวทิ่ม เพจดังตอบกลับว่าอีดอกใครมากด love โพสต์กูวะ love มันหรือ love กูวะอีดอก คนถัดมาบอกว่าเปลี่ยนเป็นขายกาแฟโบราณเหอะลุง กูหวังดีนะ เชื่อกูป่ะ กูดูช่องหนึ่งเมื่อคืนเห็นคนคอมเมนต์ถามกันหลายคนว่าทำไมดาราไม่ให้ช่องหนูนาถ่ายสองดาราแล้วมึง เพจดังตอบกลับว่าคงจะไม่อยู่แล้วมั้งมึง คิดว่ามึงช่องที่กูดูเมื่อคืนบอกว่าไม่ใช้แค่ดาราเปลี่ยนแปลงนะหมายังเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะมึงกูขำมากดูไปขำไปนะมึงวันนี้มีหน่วยสืบมาบ้านคนดังมาจากกรุงเทพห้าคนแต่ไม่มียูทูบเบอร์ลงเลยเพจดังตอบกลับว่าไก่ย่างยายบนคงจะแอบแอบแถวนั้นแหละมึงฮ่าฮ่าไก่ย่างยายบนเสร็จกูแน่คนถัดมาบอกว่าเห็นมีคนหนึ่งคอมเมนต์ว่ามาเกาะคนดังวาซานยายวันนี้ว่างเหรอถึงแวะมาเยี่ยมเพจแฉได้ไก่ย่างขายหมดหรือยังจ๊ะเพจดังก็ตอบกลับว่าไก่ย่างยายบนมึงมาหาเลาะแดกอะไรแถวนี้คนถัดมาบอกว่าโอ๊ยจะอะไรกับกูนักหนาอีแอดมึงยายไก่ย่างแถอยู่กลุ่มคนรักเพื่อนรักของมึงอ่ะอยู่กลุ่มไหนก็จะต้องเกลียดคนทั้งกลุ่มเลยเหรอโอ๊ยเนาะสาธุองค์นาคาพิโรธจริงอยากบอกท่านว่าช่วยเป่าตาพวกที่อวยให้ตาสว่างแน่เด้อเพจดังได้ตอบกลับว่าสว่างเยอะแล้วมึงฮ่าฮ่าคนถัดไปบอกว่าหน้าตาไม่น่าจะเป็นพรีเซนเตอร์กาแฟนะน่าจะออกไปทางโปรโมทข้าวเหนียวมากกว่าว่ะไม่ได้บูรี่เด้อเพจดังตอบกลับว่าชัดเจนคนถัดมาบอกว่าสมควรเอาพวกสิบแปดมงกุฎมาเป็นพรีเซนเตอร์หมดตูดละคราวนี้กูรอเหยียบตามเดิมฮ่าฮ่าสงสารเจ้าของแบรนด์เนาะเพจดังตอบกลับว่ากูว่ามีเครียดนะมึงคนถัดไปบอกว่าประชาชนเขาอยากรู้คนร้ายใครฆ่าน้องชมพู่ไม่ได้อยากรู้มันทำให้หมู่บ้านกกอกเจริญประชาชนเขารู้ว่าความเจริญมาจากเงินบริจาคมันไม่ใช่ความสามารถของสองผัวเมียลวงโลกหลอกเพจดังก็ได้ตอบกลับว่าอุ๊ยเม้นถูกใจกูจังฮ่าฮ่าคนถัดไปบอกว่าเจ๊งเจ๊งเจ๊งแรงขนาดนี้มันยังไม่สะทกสะท้านเลยนะมึงนาคาตาสวดนั่นนะเหรอแอดสงสัยข้าวติดคอตาสวดละมั้งฮ่าฮ่ากูแดกแต่ม็อกโคนา กะเขาช่องยี่ห้ออื่นไม่แดกเลยฮ่าฮ่าอยากถามมันว่าตัวมันแดกจริงหรือเปล่ากูเห็นวิ่งไปแดกกาแฟปั่นร้านตรงข้ามเป็นประจำเลยคนต่อไปตอบว่าไม่แดกค่ะกูอยากดูคลิปกาแฟอาแอด เพจดังก็ตอบกลับว่ามึงดูพญาลิงไปก่อนเถอะฮ่าฮ่า เรามาต่อกันที่ทางฝั่งโซเชียลอีกท่านหนึ่งนะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า ฝั่งยานพ่อตอบคำถามแล้ว เฮ้ยเลิกหวังดีกับเขาเถอะ นาทีที่สิบเป็นต้นไป ถามแล้วก็ตอบ หนึ่ง จะบอกอะไรหรือหวังอะไรกับลุงพลไหม หมอปลาตอบว่า ผมหวังอย่างเดียวครับ หวังดี สอง ฝากบอกอะไรแม่น้องไหม หมอปลาตอบว่าผมเอาเงินส่วนตัวตั้งรางวัลนำจับ ช่วยคดีลูกคุณ คุณจะมาแจ้งจับผมทำไม ผมไม่ได้ใส่ร้ายคุณหรือหาเรื่องใคร ผมเจตนาดีกับคดีน้องชมพู่ สาม ทำไมเพิ่มเงินรางวัลนำจับ หมอปลาตอบว่าก็ผมประกาศปล่อยแล้ว ยังมีคนมาฟ้องผมเพิ่ม ผมก็เลยหมั่นใจ เพิ่มเงินจากเดิมห้าหมื่นเป็นสี่แสน ให้ครบล้านไปเลย จะได้รู้กันไปเลยว่าผมหวังดี เงินส่วนนี้มีคนจะช่วยบริจาค แต่ผมไม่รับ ผมใช้เงินส่วนตัวไม่ไปเบียดเบียนใคร ผมมาด้วยใจไม่เคยหวังผลตอบแทน สี่ ลุงพลเปลี่ยนไปไหม แตกหักกันไหม หมอปลาตอบว่า ผมว่าลุงไม่เปลี่ยน แต่มีกุญซือคนนั้น คนนี้ให้คำแนะนำเยอะ ก็เลยสื่อสารกันยากขึ้น เข้าหามากขึ้น เขามีคนดูแลเยอะแล้ว เรื่องแตกหักมันยังไม่ถึงขนาดนั้น ผมแค่ถอยออกมาไม่ก้าวร่วงดีที่สุด ห้า เรื่องคุดของหมอปลา ที่ลุงจะยกให้คนอื่น หมอปลาตอบว่าผมให้เขาไว้ตั้งแต่แรก ตั้งแต่เขาลำบาก ให้คุ้มกันปกป้องเขา ให้ไปแล้วเขาจะให้ใครต่อก็เป็นสิทธิ์ของเขา แต่ถ้าเป็นผม ถ้าเป็นคนที่ผมรัก เชือกเส้นเดียวที่เขาให้ผม ผมก็จะเก็บรักษาไว้ หก ได้อะไรจากการไปช่วยลุง หมอปลาก็ตอบว่าได้คดีเพิ่มไง แต่ก็ว่ากันไปตามกระบวนการ ผมมาด้วยใจและหวังดี ท้ายสุดจะมีอะไรเข้ามาผมก็ค่อยเคลียร์ไป ไม่เคยได้หรือหวังประโยชน์อะไร สมัยแรกๆใครจ้างงานผมมา ผมยกให้ลุงเลยทั้งหมด ผมไม่รับค่าจ้าง ไม่เอาใต้โต๊ะอะไรทั้งสิ้น ยกประโยชน์ให้ลุงตอนนั้นแกลำบากมาก ผมก็แค่หวังดี ส่วนคนอื่นที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ ก็ดูกันเอาเองนะครับ ผมถอยแล้วไม่ขอยุ่งเรื่องส่วนตัว ตามคดีอย่างเดียวพอ